สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว พี่หนุ่มโมโห ขอโทษผู้ชม เคสแบบนี้ไม่ให้มาออกรายการอีกแล้ว ที่ผ่านมารายการโหนกระแสเจอแต่เรื่องตกใจ ตั้งแต่พิธีกรยันทีมงาน ที่พบว่าแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการนั้น ดันหลุดคำพูดหยาบคายกลางรายการ ไม่ว่าจะเป็นตอนของป้าพูดได้มั้ย หรือแม่น้ำหนึ่ง ล่าสุดวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 แขกรับเชิญหลุดคำพูดหยาบคายใส่กันอีกเคส ทำให้พี่หนุ่มถึงกับโมโหประกาศลั่นรายการเลยว่า ต้องบอกท่านผู้ชมนะ วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ถ้ามีคำพูดไม่สุภาพหลุดออกไป ผมคอนโทรลไม่ได้ ผมผิดเอง ผมขอโทษนะฮะ พร้อมกับยกมือไหว้ และขอบอกทีมงานให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนั้นเป็นพยาน ถ้ามีเคสประมาณนี้อีก ถ้ามันไม่ถึงขั้นที่ว่าจำเป็นจะต้องมานำเสนอข่าว ผมจะไม่นำเสนอข่าวประเภทนี้อีกแล้วนะ เพราะรายการเอามาออกแบบนี้ คือผมให้โอกาสออกมาเคลียร์กัน ตกลงกันว่าหาทางออกที่ดีอยู่ไหน แต่คุณกลับมาถอยกันในรายการแบบนี้ มันไม่เหมาะสมกับประชาชนที่ดูอยู่ด้วย อันนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ขอกราบขออภัยจริงๆ พร้อมกับยกมือไหว้ โดยเรื่องนี้ชาวเน็ตต่างก็เห็นใจพี่หนุ่มสุดๆ เมื่อต้องเจอกับเรื่องแบบนี้บ่อยๆ ต่างมีความคิดเห็นกันว่า จริงค่ะ เห็นด้วย สงสารพิธีกร แล้วก็ไม่อยากชมภาพแบบนี้ในสังคม รู้สึกเป็นข่าวที่ไร้สาระ บางคนบอกว่า ผมเลิกดูโหนกระแสไปแล้ว ที่ดูเพราะเขาเปิดในห้องล็อกเกอร์ที่ฟิตเนส ตอนแต่งตัว คือรายการยิ่งทำยิ่งเสื่อม มีแต่เคสชาวบ้านทะเลาะกันมาออกทีวี แต่ละเคสก็เกิดจากความนิสัยตลาดล่างมากๆ มันสมควรให้ประชาชนได้รับรู้ไหม แต่ละคนแสดงกิริยาไม่อายสังคมกันเลย บางคอมเมนต์บอกว่า พี่หนุ่มคิดถูกแล้วค่ะ ส่วนบางคอมเมนต์บอกว่า ทำไมต้องเป็นพี่หนุ่มที่ต้องขอโทษ ทำไมไม่ให้แขกรับเชิญที่ต้องขอโทษ ทำไมไม่รู้จักคำว่ากาลเทศะ เวลาไหนสมควรทำตัวสถุน เวลาไหนทำตัวแบบคน ส่วนบางคอมเมนต์บอกว่า เดอะแบกในหลายๆเรื่อง สู้ๆครับพี่หนุ่มกรรเชียง เฮ้ย พี่หนุ่มกรรชัย รักๆ เป็นต้นค่ะ สำหรับข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Entertain ที่นี่ และรายการโหนกระแส อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ